โรงเรียนหนองอารีพิทยา เป็นหน่วยงานทางการศึกษา มีภารกิจในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้การดำเนินการตามภารกิจมีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนหนองอารีพิทยาตั้งอยู่บ้านเลขที่ 176 หมู่ที่ 3 ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษาจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีเนื้อที่รวม 44 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองอารี บ้านลาวเดิม และบ้านหนองสิม ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายธีรชาติ พานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันโรงเรียนหนองอารีพิทยา มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งสิ้น 135 คน โรงเรียนหนองอารีพิทยา เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาล ตำบลลาวเดิม ตั้งอยู่ที่ตำบลลาวเดิม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2463 สังกัดกรมสามัญศึกษา วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2509 โรงเรียนได้โอนจากสังกัดกรมสามัญศึกษา มาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามพรบการศึกษาประชาบาล วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2523 โรงเรียนได้โอนสังกัดจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไปสังกัดสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติ ตามพระราชบัญญัติการโอนกิจการบริหารโรงเรียนประชาบาล มาตรา 18 วันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2535 ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนบ้านหนองอารี มาเป็นโรงเรียนหนองอารีพิทยา และในปีการศึกษา 2547 ได้ถ่ายโอนจากสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษไปสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 17 คน เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษารุ่นที่ 2 โดยจัดการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้หลักได้แก่ 1. จิตศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาภายในของผู้เรียน 2. การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือ PBL เพื่อฝึกให้นักเรียนมีสมรรถนะหลัก คือ การจัดการตนเอง การคิดขั้นสูง การสื่อสาร การรวมพลังและทำงานเป็นทีม การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน ซึ่งจำเป็นต่อการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 และ 3. ชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ หรือ PLC เพื่อให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีโอกาสพัฒนาวิชาชีพของตนเอง และแก้ปัญหาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอยู่เสมอ นอกจากนี้ โรงเรียนหนองอารีพิทยายังเป็นโรงเรียนในกลุ่มทดลองที่ใช้หลักสูตรสถานศึกษาตามร่างกรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพ.ศ. สำหรับโรงเรียนในกลุ่มนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา